มาจ้าวันนี้ทำข้าวเหนียวหน้านวลนะคะ ไปรับชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องละลายน้ำตาลทรายแดงก่อนค่ะ ก็จะใส่น้ำลงไปด้วยนิดนึงนะคะ เพื่อทำละลายค่ะ เคี่ยวจนเขาเดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ ข้าวเหนียวนี้จะต้องนึ่งแล้วก็ทิ้งค้างไว้สักหนึ่งวันนะ มันจะได้แบบว่าแข็งๆ เวลาที่เราเอามาทำแบบนี้จะได้เม็ดเรียงสวยนะคะ จากนั้นกวนจนน้ำตาลแห้งแล้วก็ซึมเข้าข้าวเหนียวนะคะ พอเริ่มแห้งอย่างนี้เราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็นำไปเทลงพิมพ์หรืออ่าเป็นเนี่ยค่ะ เป็นพิมพ์แบบนี้หรือเป็นถาดก็ได้นะ เสร็จแล้วก็เกลี่ยหน้าข้าวเหนียวให้เรียบเสมอกันนะคะ ก็พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำหน้ากะทินะคะ ก็ใช้กะทิธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมน้ำ แล้วก็มาเทลงแบบนี้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าตัวข้าวเหนียวมันจะหวานมากนะคะ เราก็ใช้ความเค็มตัดรสสักนิดนึงค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้ห้ามหยุดเคี่ยวนะ เนี่ยมัน มันเริ่มข้นแล้วค่ะ เราจะต้องเคี่ยวต่อเนื่อง เร็วๆแบบนี้เลยค่ะ หน้ากะทิจะได้เนียนๆนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่นานมาก ขั้นตอนนี้จะต้องแบบทำเร็วๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เขาจะข้นเร็วมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวก็ได้ที่แล้วค่ะ นี่ประมาณนี้โอเคแล้วค่ะ เราก็จะนำไปเทลงบนข้าวเหนียวค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยหน้ากะทิอีกสักนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยค่ะ นี่คือหลังจากที่แช่แล้วนะคะ เราก็จะมาถอดพิมพ์นะคะ นี่ค่ะ ถอดพิมพ์เสร็จแล้วก็ ตัดเป็นชิ้นๆ ลองชิมดูค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวเรียงเม็ดสวยนะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยหวาน แล้วก็ตัดด้วยเค็มปลาแรมนิดนึงนะคะ ก็คือได้ความมันจากกะทิอร่อยลงตัวค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ